โอเคครับผมสวัสดีทุกคนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็เพิ่งตื่นเนาะ อาจจะเสียงเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนแอปจีนนะครับ เอ้ยสอนทำให้60 fps ทำให้ ROV 60 fps สำหรับใครที่เครื่องแต่ผมทำไปแล้วนะแต่ผมจะมาสาธิตอีกครั้งหนึ่งนะครับ เข้าแอปจีนตรงนี้เลย เดี๋ยวผมได้ ลิงก์ใต้ล่างคลิปนะครับ นี่ กดไปที่ตรงนี้เลย ตั้งชื่อกดเป็นรูปโทรศัพท์นะครับ เนี่ยเราต้อง Oppo R15 นะครับ แล้วก็กดปุ่มทางขวาเลยนะครับ พอเสร็จแล้วมันจะให้โหลด1 ถึง 100นะครับ ถ้าโหลดเสร็จแล้วมันจะได้อย่างนี้ แล้วก็กด แล้วก็เอามากดเริ่มนะครับ มันใช่ติดตั้งเนาะ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดูว่ามันได้จริงๆนะครับ ถ้า RV ปกติผมทำ60 fps ไม่ได้นะครับ ได้เฉพาะ RV นี้ เดี๋ยวลองเข้าให้ดูเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะ นะครับ นี่ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว นะครับ มันใช้ได้จริงนะ ผมให้ดูเลย นี่ frame rate สูง เครื่องปกติเปิดไม่ได้นะครับ เครื่องผมก็เปิดไม่ได้นะครับ เครื่องผมไม่ได้แรงขนาดนั้น แต่ว่าถ้าใช้เนี่ยเปิดได้ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ นะสำหรับคลิปนี้ก็ มีแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ